ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ เราอยู่ที่วัดเจดีย์หอย วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วัดเจดีย์หอยเนี่ย เขาค้นพบหอยในคลองเนาะ หลายสมัยรัชกาลที่อะไรไม่ทราบ ต้องไปอ่านประวัติผมเคยมา อันนี้ครั้งที่ 4 แล้วมั้ง ครับ ก็ เขาก็เอาหอย เอาเปลือกหอยนะ เขาก็เรือมันล่มเนาะ เขาก็ขุดมาประกองไว้ แต่นี้เขาก็ ข้างในเต็มพนมบันทึกครับ เป็นล้านๆตัวนะ อันนี้นี่ไซส์เล็กนะครับ ขนาดเล็กเนี่ย เขาก็มาก่อเป็นตัวเจดีย์แล้วเงี้ย ครับ เจดีย์ อันนี้ถือว่าเนี่ยผมก็อยู่ตรงคลอง จังหวัด อันนี้ไทยคมของปทุมธานีอยู่ใกล้ๆครับ นี่ก็ทางถนนเส้น หนึ่งครับ แล้วก็เรียบคลองมา เราก็สร้างเป็นเจดีย์ ใหญ่รายรอบ แล้วก็เจดีย์สองสามองค์ แล้วเป็นกอง แล้วก็มีทำบุญทำทาน แล้วก็มี กองที่ยังไม่ได้ทำอะไรอีกมากมาย ไม่ใช่ชิ้นขนาดนี้นะ นี่มองดู อันนี้ชิ้นขนาดนี้เนาะ แต่จริงๆข้างในขนาดนี้ครับเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าอีก อันนี้เรื่องจริงครับ ครับ เดี๋ยวติดตามไปเลยครับ เราอยู่ที่วัดเจดีย์หอย วันที่ 2 พฤศจิกายน 68 ครับ จังหวัดปทุมธานีครับ ไปติดตามกันเลยครับ ไปเลยครับ กล้องเคยมาไหมครับ
เคยมานะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง
โอเคครับ อันนี้ก็ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ มีแต่หอยนะครับเนี่ย ข้างในคงเป็นปูนนะ แล้วก็มี โอบล้อมด้วยหอยครับ เข้ามาก็จะเห็นเจดีย์หอยองค์ข้างหน้านะครับ นะครับ ใหญ่ มีจุดจอดรถกว้างขวางนะครับ เดินเข้ามาสัก 200 เมตรก็จะเจอจุดใหญ่ๆสำคัญนะครับ ตอนนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมี ตลาดของข้างทาง ตลาดพื้นบ้านนะครับ พื้นเมือง ที่มีสินค้าต่างๆมาขายครับ ในก็มีสวนสมุนไพรครับ ตอนนี้น้ำท่วมครับ ก็เป็นสวนสมุนไพรครับ บ้านยาเจดีย์หอย ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีครับ โอ้โห สวนสมุนไพรเต็มเลยครับ มีชาวพม่าเยอะเลยครับ เป็นแรงงาน นี่ถึงเจดีย์ใหญ่กำลังสร้างครับ จุดทำบุญต่างๆครับ นี่จุด กำลังสร้างองค์ใหญ่ครับ แต่ใช้กาบหอยเล็กๆประดับมา ทำมา นี่ นะครับ เจดีย์ครับ
ชั่วทางวาจา เกิดขึ้นจากจิตใจของเรามันเป็นโทสะ
มีจุดอาหารปลา
ปัญญา ทะเลาะต่อ ด่าให้มันเป็นผู้เป็นคนไปเป็น ถ้าเป็นอย่างนี้มันเป็นวัตถุ
เนี่ยมีจุดให้อาหารปลาครับของพุทธ
เว
ครับ
ลาพูดออกไปก็
นี่ครับหอย
จิตใจมัน
กาบหอยครับ
อยู่แล้วเวลาพูดออกไปก็พูด
ของจริงนะครับเนี่ย โอ้ นี่ครับเนี่ย กำลังจะสร้างองค์ใหม่เจดีย์หอยองค์ใหญ่ อันนี้ กองพเนินทึกครับ อันนี้ เป็นเก็บไว้ครับ ไปศึกษาครับ นี่ครับ ถึงล้านไหมครับ เพราะว่าถึงนะ โอ้เต็มนะครับ มันก็จะมีหิน อันนี้ก็จะมีของเก่าครับ ครับ อันนี้ครับเห็นไหมกองพะเนินทึกแล้วครับเนี่ย โอ้ใหญ่โตมโหฬาร หอยนะครับว่างมา อันนี้บ่อปลากระเลี้ยงทำบุญ ในเรือเก่าๆ เนี่ย นี่เป็นเรือที่เขาเหมือนกับ จำลองของจริงที่เขาเรือล่มเนาะก็มาพบหอยเต็มแล้วครับ ที่ ตำบลบ่อเงินอำเภอ ลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีวันนี้2 พฤศจิกายน68ครับ โอ้ใหญ่มากครับเห็นไหมโอ้โหมาเที่ยวกันเด้อครับ